สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการด้วยรักและห่วงใยในพระราชูปถัมภ์ณโรงเรียนบ้านค้อดอนแคนอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานี เปิดสอนชั้นก่อนประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษาตอนต้นมีนักเรียน 270 คนครูและบุคลากร 23 คนเข้าร่วมโครงการด้วยรักและห่วงใยตั้งแต่ปี 2534 เพื่อส่งเสริมสุขภาพพรรณนามัยพัฒนาทักษะอาชีพสร้างจิตสำนึกรักและภาคภูมิใจในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและวัฒนธรรมส่งผลให้ได้รับรางวัลด้านต่างๆหลายรางวัล โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันครูและนักเรียนมีส่วนร่วมส่งผลให้นักเรียนมีทักษะจำเป็นพื้นฐานอาทิกิจกรรมปลูกไม้ผลปลูกพืชผักสวนครัวปลูกพืชผักตามฤดูกาลไม้เศรษฐกิจเพาะเห็ดนางฟ้าเลี้ยงหมูป่ากบนาเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์เลี้ยงไก่ไข่เป็ดเทศเลี้ยงปลาในบ่อดินเลี้ยงหนู โอกาสนี้ทอดพระเนตรการดำนาปลูกข้าวกข83มะลิดำหนองคายไม่ไวต่อแสงปลูกได้ทั้งฤดูนาปีและนาปรังในพื้นที่นาชลประทานและนาน้ำฝนอายุเก็บเกี่ยวราว130วันผลผลิตเฉลี่ย542กิโลกรัมต่อไร่ มีสารต้านอนุมูลอิสระ การนี้นายนรพัฒน์ศรีสารนอกผู้อำนวยการศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอุดรธานีทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเมล็ดพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิ105จำนวน 1,000 กิโลกรัมเพื่อพระราชทานในโครงการด้วยรักและห่วงใย โอกาสนี้ทรงติดตามโครงการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนตามพระราชดำริจังหวัดอุดรธานีเริ่มปี 2556 มีสมาชิก 199 คนสมาชิกได้รับเงินทุนพระราชทานกลุ่มละ 20,000 บาทนำไปต่อยอดสร้างอาชีพเสริม 5 กลุ่มได้แก่กลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงบ้านโนนสังวานอำเภอสร้างคอมกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงบ้านทับกุ้งอำเภอหนองแสงกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงบ้านนาดีสร้างบงอำเภอกุมภวาปีกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนองคอนแสนอำเภอเมืองกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงบ้านโนนทองอำเภอกุดจับ กิจกรรมเด่นคือการปลูกผักปลอดภัยปลูกกล้วยหอมทองแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรปัจจุบันสมาชิกทั้ง 5 กลุ่มมีเงินหมุนเวียนรวมกว่า 340,000 บาท จากนั้นทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานจากโรงพยาบาลกู่แก้วโรงพยาบาลชัยวานและโรงพยาบาลกรุงเทพอุดรธานีมีนักเรียนและประชาชนตรวจรักษารวม 312 คนในจำนวนนี้มีเด็กหญิงป่วยด้วยภาวะมะเร็งจอประสาทตาด้านซ้ายและเด็กชายป่วยด้วยโรคหัวใจพิการแต่กำเนิดส่งรับผู้ป่วยทั้งสองคนเป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์เพื่อส่งต่อไปยังโรงพยาบาลที่เชี่ยวชาญเฉพาะทางต่อไป เวลา 16:04 น.เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์สงเคราะห์บุคคลปัญญาอ่อนภาคตะวันออกเฉียงเหนืออำเภอเมือง พระราชทานพระราชวโรกาสให้ประธานมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเงินจากผู้มีจิตศรัทธาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมทบทุนมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทย โอกาสนี้ทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติ 2 ศูนย์สงเคราะห์บุคคลปัญญาอ่อนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุดรธานีจัดตั้งปี 2526 สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพระราชทานเงิน 1 ล้านบาทก่อสร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติ 1 ให้บริการแบบไปกลับเมื่อปี 2538 ต่อมาปี 2561 ได้ให้บริการแบบอยู่ประจำแก่ผู้พิการทางสติปัญญาในพื้นที่ห่างไกลและจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนทำให้มีผู้มาเข้ารับบริการเพิ่มมากขึ้นจำเป็นต้องก่อสร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติ 2 ขึ้นเป็นอาคาร 2 ชั้น ชั้น 1 ประกอบด้วยห้องบูรณาการการพัฒนาเด็กมีห้องเรียนห้องเล่นห้องสื่อการสอนห้องฝึกพูดและปรับพฤติกรรมห้องออกกำลังกายและห้องฝึกอาชีพ ส่วนชั้น 2 เป็นห้องพักค้างแยกห้องหญิงชายปัจจุบันมีผู้พิการทางสติปัญญาเข้ารับการพัฒนาและฝึกทักษะ 75 คนในการนี้ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ฝีมือของผู้พิการทางสติปัญญาอาทิพืชผักสวนครัวจากแปลงเกษตรภายในศูนย์ผลิตภัณฑ์สบู่น้องปัญญาสบู่เหลวน้ำผึ้งมะนาวแชมพูสมุนไพรและน้ำยาล้างจานดอกอัญชัน สาธิตการทอผ้าลวดลายต่างๆด้วยกี่เล็กเพื่อนำไปตกแต่งกระเป๋าหรือเสื้อผ้าผลิตภัณฑ์จากผ้าขาวม้าจากขดลวดทำเป็นพวงกุญแจกระถางดอกไม้และทอพรมเช็ดเท้า สำหรับการดูแลผู้พิการทางสติปัญญาเริ่มจากการฟื้นฟูสมรรถภาพทางกายผ่านกิจกรรมกายภาพบำบัดการออกกำลังกายและการเล่นกีฬาควบคู่กับการฝึกทักษะการช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวันเช่นการแต่งกายการดูแลสุขอนามัยและการรับประทานอาหารอย่างถูกวิธี นอกจากนี้ยังส่งเสริมพัฒนาการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กผ่านงานศิลปะและงานฝีมือการละเล่นสร้างสรรค์หลายรูปแบบทำให้เด็กๆมีสมาธิมีความภาคภูมิใจและค้นพบความสามารถของตนเอง